สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็มาอยู่ในช่องภูดิน channel ภูดิน channel ภูดิน channel นะครับ ก็คือ มื้อนี้นะครับเราก็จะไปเบิ่ง วัด ถ้ำพญานาคนะครับ ที่อยู่อ่าอำเภอ อุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีษะเกษนะครับเนาะ ก็คือวัดนี้ ก็เป็นวัดที่สวยงามครับ เป็นถ้ำพญานาคครับ เราก็ได้มาสักการะนะครับกราบไหว้เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับว่าภายในนี่สวยงามขนาดไหนครับ หลังจากอ่าที่เพิ่นปิดเนาะครับเนาะปิดโควิดไปประมาณ หลายเดือนอยู่ครับ ปิดช่วงโควิดเนาะครับ เพิ่นกำลังเริ่มกลับมาอ่าเปิดอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะก็คือ ผู้ใดอยาก เข้าไปชมนะครับ ไปกราบไปไหว้นะครับ ไปทำบุญทำหยังกะ สามารถเข้าไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นเปิดเป็นทางการแล้วครับ ก็คือหลังจากที่เพิ่นปิดไปเนาะครับเนาะตอนนี้ก็คือ เพิ่นเปิดแล้วครับก็เข้าไปได้ครับ อ่าเอาภาพสวยๆมาฝากครับพี่น้องก็คือนี่แหละครับ เข้าไปนี่เย็นชนเอ่อเย็นครับพี่น้อง เป็นภายในนี่เย็นอีหลีครับพี่น้อง แบบสวยงามครับ เพิ่นเฮ็ดได้สวยงามอีหลีก็คือ เพิ่นก็ยังสร้างบ่ทันแล้วปานใดดอกครับ แต่ว่าก็ภายใน สวยครับสวยยอมรับว่าสวยงามอีหลีครับ อ่าไผบ่ทันเคยไปก็ ต้องไปนะครับ เพราะว่า มันสวยอีหลีครับ สวยจนแบบว่าบ่มีอิหยังแบบนะครับ เพิ่นเฮ็ดได้สุดยอดอีหลีครับ อ่า ลายลาย ลายพญานาคต่างๆ แบบโอ้พญานาคแบบหลายครับ พญานาค สวยครับ แล้วก็มีสงมีแสงมีอิหยังตำนาน เรื่องเกี่ยวกับพญานาคแบบหลายครับ พี่น้องก็คือนี่ล่ะครับ เพิ่นเปิดได้แล้วเด้อครับ เด้อก็คือผู้ใดบ่ทันได้ เคยไปผู้ใดอยู่ใกล้ๆหรือว่าผู้ใดอยากแวะเข้าไปก็ทางอุทุมพรพิสัยเด้อครับ เด้อก็คือ นี่ล่ะครับไผอยากเข้าไป ไปทำบุญทำหยังก็ได้ครับ ไปกราบไปไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ้าของครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ อ่าสมาภาควรแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจให้นำด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ